สวัสดีค่ะ มาฟังข่าวดารากันค่ะ แฟนๆจับตาคู่รักพระนางชื่อดัง หรือความสัมพันธ์เริ่มสั่นคลอน จากกรณีเพจดังมาดามเมาส์โพสต์ข้อความปริศนา เรื่องพระเอกนักร้องแอบนอกใจแฟนสาวเรียบร้อย ล่าสุดมีการโยงชื่อไปที่โตโน่ภาคิน ผู้จัดการส่วนตัวของโตโน่ได้ชี้แจงผ่านแจ็คเกอรีน บันเทิงไทยรัฐ ว่าฝ่ายหญิงที่ถูกกล่าวถึงเป็นเพียงผู้ช่วยรายวันในช่วงที่ตนพักรักษาตัวจากการผ่าตัด โดยฝ่ายหญิงแจ้งกับทีมงานว่าไม่มีแฟน และความสัมพันธ์กับโตโน่เป็นแค่เพื่อนร่วมงาน ต่อมาโตโน่เริ่มสนิทกับฝ่ายหญิงในช่วงสองสัปดาห์ที่ผ่านมา แต่เมื่อทราบภายหลังว่าฝ่ายหญิงมีแฟนอยู่แล้ว โตโน่ได้ยุติความสัมพันธ์ทันที ส่วนความสัมพันธ์ระหว่างโตโน่กับนิชา ผู้จัดการขอไม่ให้ความเห็นเพิ่มเติม และจะไม่ตอบคำถามเรื่องนี้อีก